ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ID Pass และระบบเติม VIP และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย กับสวัสดีด้วยเนี่ยฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ วันนี้ก็นะตามหัวชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้จะมาตามหาคนโดดเรียน Blox Fruits กันนะครับ ใช่ Blox Fruits อย่า โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยจะเปิดการสอนออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากติดปัญหาเรื่องโควิดกันนะครับอ้าว แต่ทว่าอาจจะมีเด็กดื้อบางคนเนี่ยโดดเรียนนะครับนะเอาละวันนี้จะเจอหรือเปล่านะว่า คนโดดเรียนนะ <laughs> เจอแน่นอน ลืมไปมันพักเที่ยงนี่หว่า Jesus โอเคล่ะ ตอนนี้ก็ บ่าย 1:30เลยนะ <laughs> คือตอนเนี้ยบ่าย 1:30แล้วนักเรียนทุกคนต้องแบบเข้าคลาสกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ไหมแบบ ไอ้กากเนี่ย <laughs> What เข้ามา พิมพ์เลยเหรอ Jesus ว้าว เจ๋งมาก ตอนนี้โอ้โหพวกที่แบบล่าค่าหัวกันคมๆนะครับนะ เดี๋ยว พวก2 ล้านอย่างเงี้ย แน่นอนนะครับเข้าเซิร์ฟใหม่ๆผม ใจดีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมไปสุ่มผลก่อนถ้าได้ผมดีผมก็จะให้คนที่แบบ เวลน้อยๆนะครับนะ นิสัยผมเป็นอย่างนี้แหละผมไม่รู้จะเอาตังค์ไปลงกับอะไรไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหลอุ้ยไหลฟุต นี่ไม่ได้เอ่ยปากคอแต่ผมจะให้ เอ้าออกเซิร์ฟหนี โอ้ no <laughs> ยังไม่ได้ทันให้เลยงั้นก็ต้องค่าหัวนี่ละ <laughs> บ้ามาขอ Dark Blade ไม่ตอบคำถามแต่จะมาขอ Dark Blade ฉันจะไม่มีวันซื้อให้กับคนที่ขออย่างนี้เด็ดขาดเลย ใครอะผมยังใช้หนามอยู่เลย อุ้ยคนนี้ หวัดดีครับไม่ต้องขอก็ได้พี่ให้น้อง เอาไหมผลแสงเลยนะจะได้แบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บวับวับกับลูเกียไงน้อง
A few moments later.
โอ้น้องอ้าว พี่กำลังจะให้ของน้องเลยน้องกลับหนีพี่อย่างนั้นเลย เจ็บใจ เขาเห็นผมอย่างนี้อ่ะแบบเห็นผมแล้วก็แบบตกใจอ่ะแบบ เขายังอยู่ ESRUOK เนี่ย <laughs> ชื่อเจ๋งดีดิ ชื่อแบบงานหัวคมๆปะ พี่ให้น้องรักนี่ น้องรัก ใช่ไหมเออ กัมมี่ เช่ผลแสง let's go โอเคได้เวลาตามหาคนโดดเรียนเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่เห็นมีใครตอบไปเลย แค่ เมียว เฮ้ย ไม่นะ พ่อเจอพ่อแล้วคนดู มีค่าหัว2.6 ล้าน ว้าว What the fuck ไอ้นี่มันเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนี่ ผมคนไทยไม่ใช่เหรอวะสม
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港。
เซิร์ฟคนไทยนี่แหละที่ฉันต้องการอ้าวได้เวลาอ่าน <coughs> ดีๆครับอ้าวไม่เหรอเคนายมีผลมืดปะได้ผลไรเหรอน้องครับ เคเดี๋ยวพี่ขอผลโอเปะฮ่าฮ่า ใครกินอะไรอ่ะผลนกใครเอา ใช่เราไม่เอาฟาร์มยากอ้าวกินไหมดีครับใครยังไม่กิน การิฮะการิวัดกูไม่ชอบผู้หญิง เฮ้ย1-1ลาดกูแล้วหนีอ่อน หนียังหมาไก่ลุม หนีไม่ลุมก็แพ้ เรื่องของกู ไออ่อน <laughs> 4 ล้านเหรอ4 ล้านไม่เข้าเรียนเหรอครับผมไม่You are real sassy. ความสามารถ Jesus คือฆ่าแล้วก็ต้องแบบยังไงมี skill นิ้วนิดนึงเนาะโอ้เจอคนเล่นเกมแต่เรียน เล่นเกม เล่นเกม ใครมันทักเฟซบุ๊กมาวะ เดี๋ยวต้องพิมพ์ นี่ด้วย ไม่ได้ อย่าหลุดรอดแม้แต่คนเดียว ไม่ครับ ตัวจริงเหรอครับอ้อหายตัว <laughs> หายตัว <laughs> แย่แล้วว่ะผมเริ่ม สิ้นหวังกับการหาคนโดดเรียนแล้วว่ะท่านผู้ชม เขาเริ่มจะจับผมได้แล้ว What the fuck is summer man? What the fuck? ผมก็เป็นคนไทยนะ ฮ่าฮ่า นี่แหละเซิร์ฟเวอร์นี่แหละ โอ้ค่าหัว300,000โอ้ เซิร์ฟเวอร์คนไทย <coughs> ไม่เรียนกันเลยครับ
1 hour later.
เขาไม่ตอบผมว่าคนดู รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้จะยิงเป็นพิเศษนะ ต้องไปถามใกล้ๆ <laughs> ต้องไปถามใกล้ๆ เรียนเสร็จแล้วครับเฮ้ยผมช้าไปเลยไงวะ
We tired of playing with your ass. Huh? Today your ass is gonna die, bitch. Say goodnight, motherfucker.
อย่าโทษ อยู่ดีก็ชักแสงมาเลย ตอบแค่คนเดียว คนอื่นไม่ตอบเลยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผมเลยในเซิร์ฟเวอร์ <laughs> แซด เรียนครับ โอ้
And I oh.
รอเหรอครับ ใช่ครับ ฉันละเกียดเด็กตั้งใจเรียนจริงๆ เขารอคุณครูอยู่อะท่านผู้ชม เฮ้ย ผลเกิดว่ะ สปริง Jesus สปริง FC ครับเดี๋ยว FC <laughs> โคตรตูดเลย ไม่ใช่เนี่ย ใจสัส นี่มันพี่ของฉันนี่นะ แย่ละ ผมมี FC อยู่ในเติร์ฟอย่างนี้ก็ไม่หนุกก็ดี หายตัว <laughs> อุ้ยเรือเล็กเรือเล็กเรือเล็กคนออกจากฝั่ง <laughs> มาถามในเรือเลยเว้ย ใจ ช้าไปป่ะท่านผู้ชม ผมต้องเล่นเวลาช้าๆกว่านี้ ผมจะหาคนโดดเรียนเจอแน่นอน <sighs> ใจเย็นๆ มันต้องมีบางเซิร์ฟเวอร์ที่ยังครูและบางโรงเรียนก็ยังสอนอยู่นี่ พยายามต่อไป ดูม 33P เนี่ยนะ ใจแสนค่าหัว700,000โยรุด้วย ต้องตอบผมแล้วล่ะ มาถามหนึ่งที่เลยนะคะพี่ อาฮะ เพียงแค่คุณให้คำตอบมาเท่านั้น ไม่ใช่ต่อย อย่าเพิ่งพีเคไม่มีค่าหัว ค่าหัวมีนิดเดียวพี่ ถามไม่ดีไม่ชอบ บักฮุคี เราเจอคนโดดเรียนหนึ่งคนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะหนึ่งคนเท่านั้นที่เราหาเจอนะครับวันนี้นะ แต่ว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับนะ เอาล่ะคลิปนี้ผมก็ว่าน่าจะยาวมาพอแล้วนะครับนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะก็เป็นการเปิดหน้าแล้วก็เล่นเกมไปพร้อมกับท่านผู้ชมแล้วก็ตามหาคนโดดเรียนไปด้วยนะครับเอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO สำหรับคลิปโดดเรียนแบบนี้ผมไม่รู้จะทำอีกตอนไหนก็แล้วกันนะผมขอสัก 2,000 ไลค์ได้ไหม ถือว่าไม่เยอะนะ 2,000 ไลค์ <laughs> อย่าหยอกนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้ครับโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายครับ